มื้อนี้จะจะเฮ็ดอยู่สองแบบเด้อจ้ะ จะเฮ็ดเป็น น้ำจุลินทรีย์จาวปลวกอย่างหนึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดหัวเชื้อเห็ดปลวกอีก เป็นเกษตรกรต้อง มักง่ายจ้ะบ่ต้องมักยาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆเกษตรกร เอฟ ซี ทางช่องบ้านสวนป่าตองช่างดุลย์ทุกท่านจ้าเอ่อมื้อนี้แม่แสงกะสิพามา เบิ่งมารู้จักกับจุลินทรีย์จาวปลวกจ้าพอดีมีรถแมคโครเพิ่นมาขุดสระอยู่แถวๆนี้จ้ะก็อาจจะมีเสียง รถ แทรกเข้ามาแหน่เด้อจ้ะ แม่แสงได้จาวปลวกมาจ้ะก็โพ่นเลาะเพิ่นขุดสระนี่แหละจ้ะพอดีแม่แสงไปพ้อไปเห็นนำเพิ่นก็เลย ว่าโอ้ของดีตัวนี่ก็เลยเก็บมา อ่ามื้อนี้จะจะเฮ็ดอยู่สองแบบเด้อจ้ะ จะเฮ็ดเป็น น้ำจุลินทรีย์จาวปลวกอย่างหนึ่งแล้วก็สิเฮ็ด เป็น หัวเชื้อเห็ดปลวกอีก อันดับแรกแม่แสงก็สิเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวกก่อนเนาะจ้ะส่วนประกอบก็ที่ได้มาเนี่ยก็คือรังปลวกรังของตัวอ่อนของ ของปลวก มันก็สิมีสปอร์ในจาวปลวกนี่ก็สิมี น้ำลายปลวกเป็นพวกเชื้อราประเภทพวกโปรโตซัว แล้วก็สิมาสร้างเป็นไตรโคเดอร์มาเชื้อราตัวนี้เป็นเชื้อราชนิดที่ดี ก่อนอื่นก็สิมีข้าวข้าวเหนียวก็ได้จ้ะข้าวเหนียวเฮาหนึ่งหนึ่งพอประมาณสุกๆดิบๆนี่จ้ะ แม่แสงก็จะเริ่มลง เอาข้าว ลงไปได้นี่เลยจ้ะ มีข้าว ข้าวอยู่สองส่วน จาวปลวก หนึ่งส่วน หรือถ้าเฮามีหลายเฮาก็ใส่ลงไปหลายก็ได้ เชื้อมันก็จะหลายๆคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะจ๊ะ มือเลย สำหรับน้ำนี่แม่แสงก็เป็นน้ำ น้ำมวกจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้ะ สำหรับจาวปลวกกับข้าว ข้าวนี่ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์แม่แสงก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เฮ็ดแบบแห้ง เมื่อเมื่อส่วนผสมต่างๆนี่เข้ากันได้ดีแล้ว เราเพิ่มน้ำไปจักหน่อย สิใส่น้ำฝนก็ได้เด้อจ้ะสิใส่น้ำฝนก็ได้หรือน้ำเข้ามาเฮานี่ก็ได้น้ำมวกเฮานี่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ สำหรับการเฮ็ดเพาะเชื้อหัวเชื้อก่อน จุลินทรีย์ จาวปลวก เก็บไว้ก่อนพักไว้ก่อนประมาณจักสามมื้อหรือเจ็ดมื้อ มันก็สิ เกิดรา เกิดสปอร์เกิดราขึ้น เมื่อเฮ็ดเรียบร้อยได้แบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็เอาปิดฝา เอาไปเก็บไว้ ไว้ในร่มมีแสงแดดแน่น้อยรำไรก็ได้นะจ้ะบ่เป็นหยังแดดพอรำไร แต่ว่าบ่ควรตากแดด มาบัดนี้แม่แสงก็จะมาเริ่มเฮ็ดสูตรการเฮ็ดหัวเชื้อ เห็ดปวกเห็ดโคน อันนี้แม่แสงจะได้เอาเห็ดปวกสดๆเลยนะจ๊ะนี่ บ่ต้องล้างมันดินหยังก็สร้าง ที่เฮามานี่บ่ต้องล้างเอาไปเลย แม่แสงบ่ปั่น บ่ได้ปั่น พอดีไป ไปเอาจาวปลวก ไปพ้อพร้อม ดอกเห็ดพร้อม ไปเบิ่งมื้อนี้ก็ได้พ้ออยู่ดอกหนึ่งสองดอกน้อยๆนี่ล่ะ ได้ประมาณนี้ล่ะ แต่ ขนาดซ้ำนี้ก็มีเป็นหัวเชื้อเป็นมีสปอร์ของเห็ดหลายอยู่จ้ะส่วนดอกมันนี่ล่ะจ้ะสิเป็น สิมีหลาย สปอร์ของเห็ดจะอยู่ในส่วนดอกมันที่มันบาน อ่าเมื่อ แม่แสงได้มาแล้วก็สิเติม สังเกตตัวนี้จ้ะ อันนี้คือจาวปลวก ส่วนนี้ก็คือสปอร์ของมันหรือว่าดอกเห็ดอีกไง ที่มันอยู่ในไต่ไต่ไต่โพ่นปลวก เฮากลนโพ่นปลวกลงไปเฮาสิไปเห็น รังรังอ่อนหรือว่า รังสำหรับตัวอ่อนของลูกลูกปลวก มีลักษณะคือกันกับปะการังนี่เนาะบางคนก็ว่ามีลักษณะคือ อ่าสมอง อันนี้มันก็มุนแหน่จักหน่อยแม่แสง กลบ่ได้ระวัง แม่แสงก็เลยสินำมาเฮ็ดหัวเชื้อเห็ดปวกอ่านี่พอได้ส่วนผสมจังซี่แล้วเด้อจ้ะ แม่แสงก็สิเอารวมกันเลย เทลง อันนี้ก็เป็นน้ำตาล น้ำตาลบ่ได้ขัดสีหรือว่าน้ำตาลทรายแดงแม่แสงสิใส่อยู่ประมาณสามขีด แม่แสงก็สั่งมาแล้วเนาะจะสามขีด อันนี้ก็เป็นอาหาร แทนที่ว่าเราสิให้มัน มันเป็นเอาข้าวลงเขาเป็นแป้งเพราะมันสิมาย่อยเป็นน้ำตาลนี่ มันก็อาจสิใช้เวลาอยู่แม่แสงก็เลยลองเบิ่งทางลัดมันก่อนนะ ใส่น้ำตาลเลย สำหรับการเพาะหัวเชื้อเห็ดอันนี้ก็อันที่เหลือแม่แสงก็จะ ไว้เฮ็ดอีก อันนี้แม่แสงก็ทดลองเฮ็ดใส่ขวดเบิ่ง สักหน่อย อันนี้ก็คือนี่ เอ่อจาวปลวกประมาณ ครึ่งกิโลอยู่นี่ แม่แสงก็ใส่น้ำตาลทรายอยู่สามขีด หลังจากนั้น สิเป็นน้ำฝนก็ได้ หรือ น้ำซาวข้าว ก็ได้ แม่แสงมื้อนี้เลือกเอาที่จะเป็นน้ำฝนนะจ๊ะ ใส่ลงไป นิดหน่อย พอให้มัน ท่วมบ่ต้องคนแห้ง คนพอน้ำตาลละลายนี่นะจ๊ะสูตรเดิม แม่แสงก็สิเอาพักไว้ก่อนประมาณจักเจ็ดมื้อ จั่งสิมาเบิ่งการแตกโตการเจริญเติบโตของเชื้อ ว่าเชื้อมันสิเดิน หลายบ่ ได้เชื้อเห็ดนี่ มันสิเดินเชื้อเชื้อมันสิเดินได้ดีบ่ อันนี้ก็เป็นว่าเสร็จแล้วจ้ะนี่ แม่แสงก็สิปิดไว้ แล้วก็นำไปเก็บไว้ สูตรนี้แม่แสงเอาเป็นน้ำฝนนะจ้ะน้ำฝน เป็นการทดลองก่อนส่วนที่เหลือนี่แม่แสงอาจจะเอาเป็นน้ำซาวข้าวในครั้งต่อไปเก็บไว้ได้จ้ะเป็นการดรอปเชื้อไว้ก่อน ให้มันเกิด สร้างเชื้อในถุงนี้ก็ได้ นี่จ้ะเพื่อนๆมุมนี้ บริเวณหน้าแม่แสงนี่ก็สิมีโพนปลวกหลายๆนะจ๊ะ ทุกปีในฤดูกาล แม่แสงก็สิได้เก็บเห็ดปลวก เป็นแถวเป็นขว้างน้ำมันนี่แหละจ้ะ แต่ปีนี้แม่แสงก็เลยลองทดลองปลูกเบิ่ง อันนี้แม่แสงเก่าได้เอาดอกเห็ด มาขุด แล้วก็ฝังไว้ดอกเห็ดที่มันมันแห้งมัน มันแก่แล้วมันเฒ่าแล้วมาฝังไว้น้ำมันนี่ล่ะ แล้วก็สร้าง อ่าจำลองว่าตรงนี้เป็นแปลง หาค้นใบไม้เศษไม้เศษหยังมาไว้เลาะๆโพนปลวกนี่แม่แสงก็ใส่น้ำ หัวเชื้อเห็ดปลวกหรือว่า เอ่อน้ำจุลินทรีย์จากปลวกนี่มาหดจ้ะ เทหดลดลาดไปเลยแม่แสงเป็นคนมักง่ายจ้ะ บ่มักยาก แม่แสงเฮ็ดจังซี่เลย แถวนี้ได้กินทุกปีจ้ะ ถ้าถึงช่วงฤดูมันออก เห็ดออก เฮ็ดแล้วก็หดน้ำ ลาดรถไปหดน้ำ เลี้ยงเชื้อมันไว้ ถ้าฝนตกมาก็บ่ได้หดมือ มือมัน บ่มีแนวเฮ็ด มีเวลาแหน่แม่แสงก็สิมาหดไว้ คันมื้อใดบ่มีเวลาแม่แสงก็ ปล่อย เป็นเกษตรกรต้อง มักง่ายจ้ะบ่ต้องมักยาก อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกเด้อจ้ะที่แม่แสงเฮ็ดไว้แล้ว ห้ามื้อมื้อเช้านี้มันก็มีเชื้อสีขาวเดินหลายอยู่ พอมีเชื้อเดินแล้วแม่แสงก็เลยมาเพิ่มน้ำ เติมน้ำให้เขา แล้วก็คนกระตุ้น เลี้ยงจุลินทรีย์ส่วนถังนี้แม่แสงก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไปนำใส่ไปนำ มาเบิ่งการเดินเชื้อของมันจ้ะ อันนี้จะเป็นเชื้อ หัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกที่แม่แสงได้เฮ็ดมา ได้เป็นเดือนสองเดือนแล้วจ้ะ คือเฮ็ดแล้วก็ใส่ไปนำ พอมันบกลงแม่แสงก็สิเติมอาหารให้มันใหม่ เติมน้ำเติมอาหารใหม่แล้วก็เลี้ยง เขาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะเขาสิบ่ตาย เชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้เขาบ่ตายถ้าเขายังได้รับอาหารอยู่มีอาหารกินอยู่ ดินดุกดิกดุกดิกอยู่จ้ะ คือมีอากาศไล่อากาศ เป็นฟองเป็นตุ่มขึ้นมานี่ มีการขยับ กระดุกกระดิก อันนี้คือใช้งานได้ สามารถเอาไป แยกทำเป็นเป็นหัวเชื้อไปขยายหัวเชื้อได้อีกต่อ